นะครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าทางเข้าของศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยนะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมชมไดโนเสาร์นะฮะมีพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์อยู่ที่นี่นะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ของประวัติของจังหวัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมกันด้านบนนะครับ ตอนนี้แฟนผมนั่งรออยู่กับน้องสาวนะฮะ พอเข้ามาก็จะเห็นผีตาโขนใหญ่ๆนะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยนะฮะ เมื่อกี้เราอยู่ชั้นล่างมีไดโนเสาร์นะฮะ ไดโนเสาร์เคลื่อนไหวได้นะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับของจังหวัดเลยนะครับ น่าสนใจครับผม มีที่ท่องเที่ยวหลายอย่างนะฮะ วันนี้ผมพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับเผื่อ มีคนที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะ เจ้าหน้าที่อัธยาศัยดีนะครับ ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยนะฮะ ถ้าเข้ามาทางตัวจังหวัดเลยให้เลี้ยวซ้ายให้เลี้ยวขวามาทางเชียงคานนะครับ มาสักประมาณน่าจะไม่ถึง10 กิโลนะฮะ แล้วมองซ้ายมือไว้นะครับจะเห็นนะฮะ เห็นไหมครับหุ่นมีหุ่นด้วยนะฮะ เป็นศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปบันทึกวิดีโอที่ไดโนเสาร์อีกทีนะตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ชั้นบนก่อนนะฮะถ่ายรูปบันทึกภาพไว้หมดแล้วนะฮะ เผื่อมีใครที่อยากจะมาเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าเขาเขียนกันว่าอะไรบ้างนะฮะ การแต่งกายชาวไทยเลยนะครับ การแต่งกายแบบพื้นบ้านนะครับ สมัยก่อนนะฮะ นะครับ วิถีชาวบ้าน
ถ้ามีโอกาสคราวหน้าก็ไปแวะพระธาตุ
นะครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ของพิพิธภัณฑ์ที่นี่นะครับ ถ้าใครจะมานะครับก็มาที่ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยนะฮะ วิถีชีวิตชาวไทยลาวนะครับ
เป็นความเชื่อของชาวบ้าน
คนจังหวัดเลย สร้างบ้านกันแบบนี้นะครับ น่ารักดีฮะน่ามาเที่ยวนะครับ มีโอกาสหน้ามาเที่ยวนะฮะ ถ่ายแล้วครับตรงนั้นถ่ายแล้ว ศิลานะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายไดโนเสาร์ข้างล่างกันนะครับ ตอนนี้เราบันทึกด้านบนนะครับเผื่อมีใครอยากมาเที่ยวนะฮะ YouTube อันนี้เราตั้งใจทำเพื่ออยากให้ทุกท่านได้เห็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ
ซื้อรองเท้าแก้วกลับบ้านนะคะ
นะครับผมพามาเที่ยวเราจะลงไปถ่ายไดโนเสาร์ด้านล่างกันนะครับ
าลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
นะครับที่ตอนนี้เราเข้ามา
ณดินแดนไกลโพ้นในป่าลึก
เที่ยวพิพิธภัณฑ์
และภูเขาที่ทอดตัวเป็นขอบที่ราบสูงแดนอีสาน
ศูนย์วัฒนธรรมนะฮะจังหวัดเลยนะครับ อันนี้เราจะไปดูไดโนเสาร์กันนะครับ
มีมนุษย์เพียงหา
ไปดูไดโนเสาร์กันนะฮะ
ฟ้าและสัตว์ประทังชีพไปวันๆพวกเขา
ที่นี่มีไดโนเสาร์ให้เด็กๆได้ชมกันด้วยนะครับ
พึ่งพา
ตัวใหญ่นะครับ ที่สำคัญนะครับ
ผู้
ลองได้ขยับตัวได้หมดนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ครับเราต้องเลือกไข่นะครับผมเลือกใบนี้แล้วกันนะครับ ดูสินะฮะ มันจะขยับไหมฮะ เห็นไหมครับไดโนเสาร์ขยับได้ ทีเล็กนะฮะตัวนี้ชื่อว่าทีเล็กนะฮะ พื้นที่น้อยแต่เราก็สามารถจัดตั้งได้นะฮะ เห็นไหม เผื่อ มีเด็กอยากจะมาเที่ยวเล่นนะครับมีพิพิธภัณฑ์มนุษย์ยุคหินด้วยนะฮะ อยู่ด้านในนะครับ แสงมืดไปหน่อยนะฮะ สวยงามใช่ไหมครับวัฒนธรรมของจังหวัดเลยนะฮะ ถ้าใครที่อยากจะมาชมนะครับ มาที่ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเลยได้ขับรถมาทางเชียงคานนะฮะแล้วมองซ้ายมือไว้ครับอยู่ซ้ายมือนะครับ